เบลารุสนิดนึงนะคะ เบลารุสที่มีเหตุการณ์ประชาชนรวมตัวกันประท้วงอย่างหนักเพราะว่าไม่พอใจการเลือกตั้งที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นไปนะคะ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียค่ะ ปูตินหรือว่ารัสเซียเนี่ยถือได้ว่าเป็นมหามิตรของทางฝั่งเบลารุสเลยก็ว่าได้ ปูตินพูดถึงสถานการณ์ในเบลารุสตอนนี้นะคะว่าทางฝั่งของผู้นำเบลารุสค่ะประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกขอให้รัสเซียเนี่ยตั้งกองกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งเอาไว้ หากเกิดสถานการณ์อะไรที่รุนแรงจริงๆในเบลารุสเนี่ยให้ส่งเข้าไป ล่าสุดปูตินบอกว่ามีการเตรียมพร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าจะยังไม่ใช้กองกำลังนี้จนกว่าสถานการณ์จะอยู่เหนือการควบคุมนะคะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้น ปูตินก็เตรียมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือไปทางเบลารุสเต็มที่ แต่มันมีบางประเทศที่ก็รู้สึกไม่เห็นด้วยนะคุณสถาพรคุณผู้ชม
ครับ
อย่างนายกรัฐมนตรีโปแลนด์มาเตอุสโมราเวสกี้ล่าสุดออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่ปูตินกำลังทำเนี่ยเป็นการปกปิดการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่า เรียกร้องไม่ให้ทำแบบนี้นะคะ
นะฮะปูตินก็บอกว่าพร้อมถ้าทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนั้นร้องขอมาคือก่อนหน้านี้เนี่ยลูคาเชนโกเคยขอให้ปูตินนั้นเตรียมกองกำลังเอาไว้นะฮะแต่ก็คือเตรียมเอาไว้เนี่ยอยู่ในรัสเซียแต่ถ้าลูคาเชนโกบอกว่าพร้อมที่จะให้เคลื่อนทัพข้ามมายังเบลารุสนั้นปูตินก็บอกว่าพร้อมที่จะยกกองกำลังข้ามฝั่งไปอยู่ในเบลารุสไปจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเบลารุสเช่นเดียวกัน
ใช่